โอเคครับ เดี๋ยวถัดไปนะครับก็จะเป็นการพลอตกราฟฮิสโตแกรมนะครับ กราฟฮิสโตแกรมเนี่ยนะครับก็จะเป็นกราฟ คล้ายๆกับกราฟ บาร์นะครับกราฟบาร์กราฟแท่งนะครับ แต่กราฟฮิสโตแกรมเนี่ยจะ บอกความถี่เนาะของข้อมูลนะครับ ว่าจะไปกระจุกตัวอยู่ตรงไหนซะส่วนใหญ่นะครับ หรือว่าไม่กระจุกตัวอยู่ตรงไหน นะครับ ก็ส่วนใหญ่เราก็จะเอามาใช้ โชว์คะแนนเนาะคะแนนของห้องเรียนอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าอายุของประชากรอย่างนี้ก็ได้นะครับ น้ำหนักก็ได้ ครับเดี๋ยวเราดูกันเลยนะครับว่ากราฟฮิสโตแกรมเนี่ยจะพลอตยังไง อันนี้กราฟฮิสโตแกรมพลอตง่ายมากครับ เริ่มเลยเนาะนะครับ เราก็ดึง library มาก่อนนะครับ library ของเราก็จะมี matplotlib อันแรกเลย โอเค แล้วก็ pandas นะครับ โอเค ทีนี้ ครับ ก็เดี๋ยว เอาคะแนนนะครับ คะแนนผลสอบเนี่ยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต copy มาวางเลยนะ เพราะว่าอันนี้เป็นคะแนน สอบของนักเรียนมัธยมนะครับ วิชา Python ครับ ทดสอบหลังเรียน นะ ปึ๊บประมาณ 30 คนเนาะก็ได้ประมาณนี้ นะครับ โอเค ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนของการ พลอตฮิสโตแกรมแล้วนะครับฮิสโตแกรมพลอตง่ายมากครับ พลอตแค่นี้เองครับคำสั่งนะครับ plot hist post test นะครับ ลองรัน กันไว้ก่อน กันข้อมูลกัน โอเคมาแล้วเห็นไหม นะครับเราก็อันนี้เราก็สามารถใส่ อะไรนะพวก แกนนะครับ แกนได้หมดเลยนะครับ แกน label ของแกน x แกน y นะครับ ใส่ได้หมดเลยนะครับโอเค เอา plt dot title Post test score นะครับ plt dot x label x แกน x จะเป็นคะแนนนะครับ แล้วก็แกน y นะครับ แกน y เป็น number of student ลองรันใหม่ดูซิ ปึ๊บมาแล้วนะครับนี่ก็จะเห็นว่าครับนักเรียนส่วนใหญ่เนาะจะได้กลางๆนะครับได้กลางๆคะแนนอยู่กลางๆเลยนะครับตั้งแต่ประมาณ9 10 12พวกนี้นะครับคะแนนจะอยู่ประมาณนี้นะครับมีน้อยคนที่จะได้น้อยกว่า6นะครับแล้วก็มาก มีไม่เยอะนะครับที่ได้15นี่10เต็ม15นะครับประมาณนี้ นะครับนี่ก็จะเป็นการ input ข้อมูลนะครับโดยการคีย์ลงไปในโค้ด นะครับถัดไปเดี๋ยวขอแนะนำการ input ข้อมูลจากไฟล์ CSV นะครับไฟล์ CSV ไฟล์ไหนขอเปิดดูตรงนี้นะครับ ไฟล์ของอาจารย์ชื่อ record.excel นะครับซึ่ง มันอยู่ในนี้อยู่แล้วนะครับมันอยู่ record. ไม่ใช่ excel.csv โทษทีนะครับแล้วก็มันอยู่ใน อยู่โฟลเดอร์เดียวกับไฟล์Jupyter อยู่แล้วนะครับนะเราไม่ต้องบอก directory อย่างนี้ก็ง่ายดีนะครับในนี้มีอะไรบ้างนะครับในนี้ก็จะมี ปีตั้งแต่เริ่มทำงานนะครับแล้วก็มีอะไรอีกมีอายุงานนี้เนาะครับ มีอะไรอีกมีน่าจะมีอายุด้วยนะมีอายุ มีน้ำหนักนะครับมีอายุมีน้ำหนักนะครับ มีเบอร์โทรมีอะไรเยอะแยะเลย นะครับ ครับนี่อันนี้ก็จะเป็นพวกบ้านเลขที่เขาอะไรอย่างนี้ที่อยู่อันนี้เป็นข้อมูลของพนักงานแหละนะครับ อันนี้ หาดาวน์โหลดได้นะครับตามอินเทอร์เน็ตนี้ก็ไปดาวน์โหลดมาครับทีนี้ อาจารย์ก็จะ ลองพอดกราฟแต่ว่าเอาข้อมูลเนี่ยดึงมาจากไฟล์ CSV อันนี้ก็ท้าทายขึ้นหน่อยหนึ่งนะครับโอเคนะครับก็ขอ เอาข้อมูลเมื่อกี้เนี่ยข้อมูลที่ชื่อว่า record.csv อาจารย์จะใส่ ในตัวแปรชื่อ hr นะครับ เราก็ใช้ pandas และ csv นะครับ ก็ MITER delimiter นะครับ ก็คือ CSV เนี่ยมันจะแบ่งด้วยตัวคอมมาเนาะเราก็จะคั่นคอลัมน์ด้วยคอมมานี่แหละแล้วเราจะเอาแต่ละคอลัมน์เนี่ยมาใช้เนาะ ครับ ทีนี้ อาจารย์ก็จะ มีคอลัมน์หนึ่งที่อาจารย์สนใจก็คืออายุของพนักงานเนี่ย age in year ครับ ขอขยายหน่อยนะเดี๋ยวจะไม่เห็นนะครับ อันนี้น่าสนใจ age in year นะครับ copy มา ครับ แล้วก็ ปึ๊บ ก็ age นะครับ เท่ากับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไป copy age มาเนี่ยนะครับ เราลองพิมพ์ดูไหม พิมพ์ hr นะครับ ว่าข้อมูลออกมาหรือเปล่าเนาะ hr phu นะครับ ลองพิมพ์ดูซิปึ๊บ ข้อมูลออกมานะครับ ข้อมูลออกอยู่ ครับ ทีนี้ จะลอง age จะเท่ากับนะ hr นะครับ เราสนใจคอลัมน์ที่ชื่อว่า age in years นะครับ ก็ใส่ไป ครับ เราลอง print age ดู ปึ๊บ มาแล้วนะครับ เยอะนะครับ เพราะว่ามีข้อมูลมี1,000คนนะครับ ก็เดี๋ยว0ถึง999เนาะ ทีนี้เราลองพอตเนาะเดี๋ยวนี้ไม่ปิ้นละ ไม่ปิ้นละ คอมเมนต์ไว้ เราลองพอตดูนะครับ plot dot hist ครับ เป็นวงเล็บโค้งเนาะ เดี๋ยวข้างใน เป็นวงเล็บเหลี่ยมนะครับ age โอเค ลองรันดูปึ๊บ ไม่อยากมี ตัว วุ่นวายนะครับ อักษรพวกนี้ก็ plot show ไม่อยากมีอักษรเตือนขึ้นมานะครับนี่เราก็จะเห็นว่าอายุเฉลี่ยจะพอๆกันนะครับ ในบริษัทเนี้ย1,000คนเนี่ยนะครับ อายุ20ถึง25ก็มีประมาณ100คนนะครับมีเฉลี่ยพอๆกันเลย นะครับ ถ้าคนเกษียณไปนะครับ ก็จะมีคนเข้ามาแทน อันนี้ก็จะไม่กระทบอะไรตอนเราวิเคราะห์เนาะนะครับ ก็คือ บริษัทบางบริษัทเนี่ยนะครับกราฟ60มันจะเยอะกราฟรุ่นใหม่มันจะน้อยอ่ะมันก็จะมีบาง ช่วงนะครับ ถ้าช่วง 55ถึง60เกษียณไปก็ต้อง recruit คนใหม่เยอะเลยอย่างเงี้ยนะครับนี่ก็เอามาวิเคราะห์ได้ ครับ นะต่อไปอาจารย์อยากเห็นอะไรอีกนะครับอาจารย์อยากเห็น น้ำหนักนะครับอยากเห็นน้ำหนักเนาะ weight นะครับก็เท่ากับ HR นะครับแล้วก็ใส่ เฮ้ยไม่ใช่ น้ำหนักน้ำหนักน้ำหนักไปดูนี้ครับน้ำหนัก weight in กิโลกรัมนะครับแล้วก็ก๊อปหัวข้อมันมานะครับ weight in กิโลกรัมครับ นี้เราลองมาใส่ ในข้างล่างเนาะ แล้วก็แค่นี้แหละ plot his weight นะครับซึ่ง อย่างอื่นเนี่ยก็พวก อะไรนะ พวก label อะไรอย่างนี้เราไปทำได้เนาะ x label y label title เราทำมาเยอะแล้วนะครับลองรันดู โอเคน้ำหนักก็ไม่เยอะนะครับ ในบริษัทนี้นะครับน้ำหนักก็อยู่ส่วนใหญ่จะน้ำหนักประมาณ 50-60 กิโลกรัม นะครับเป็นคนตัวเล็กนะครับเป็นคนตัวเล็กเพราะว่าอาจารย์เองก็หนักตั้ง80นะครับ โอเคทีนี้ลองมาดูอีกข้อมูลหนึ่งอาจารย์สนใจ อายุงานนะครับอายุงานอยู่แถวไหนเนาะ เมื่อกี้เห็นอยู่แถวๆนี้นะครับ age in company นะครับ age in company เดี๋ยวเราค่อยมาก๊อป เรา ไปตั้งตรงอันนี้ก่อน ครับ พึบพึบ ตัวแปรชื่อ work นะ work age แล้วกันนะครับอายุงานครับแปลตรงตัวดีนะครับลูกทุ่งลูกทุ่งครับเราก็ไปก๊อปคอลัมน์นี้มาชื่อคอลัมน์นะครับ ก๊อปมาเลย แล้วก็ ทีนี้เราลอง plot histogram นะครับ work age ลองรันดูปึ๊บมาแล้วนะครับก็จะเห็นว่า ครับส่วนใหญ่จะเป็นพนักงานใหม่นะครับใน1,000 คนนี้นะครับประสบการณ์น้อย 0-5 ปี นะครับ โอเคครับสำหรับกราฟฮิสโตแกรม นะครับกราฟฮิสโตแกรมก็พอตไม่ยากเนาะ นะครับ ก็ขอจบกราฟฮิสโตแกรมเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกับคลิปหน้านะครับ